สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็ไหว้รถนะครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็พอดีวันนี้วุ่นวายหน่อยครับ พอดีเอาเทรลเลอร์นะครับ ก็ไปที่อู่ครับ เปลี่ยนบันไดครับ ช้านะฮะนิดหนึ่ง แล้วก็ไปรับรถนี่ครับ ใหม่ป้ายแดงเนี่ย เอามาจากอู่ลดาเลยครับ ออกมาสดๆร้อนๆฮะ ร้อนจริงเนี่ย ทั้งสดทั้งร้อนเลยฮะ เนี่ย JO 8E ครับ พร้อมวิ่งข้าวนะ เนี่ย มาถึงที่ครับ ก็รับสมาชิกใหม่ด้วยครับ ก็ไหว้เจ้า ไหว้รถนะครับ ต้องไปไหว้รถครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คนขับและเจ้าของและก็รถนะครับ ให้โชคดีมีเฮงครับ หมานๆครับ เฮงๆเนี่ย ครับฮะ ก็มีนี่ 105 ครับ เจ้าช้าง อันนี้ก็เมกา เมกาครับ นะ ก็จอด อาจจะมีงานพรุ่งนี้นะครับ อาจจะมีงานพรุ่งนี้นะ อาจจะมีงานพรุ่งนี้นะครับ โอ้ ก็รอครับ เกี่ยว พรุ่งนี้อาจจะมีงาน งานแรกครับ เอาเจ้าช้างครับ เห็นบอกว่า 10 กว่าไร่ เจ้าช้าง 10 กว่าไร่นะครับ
ปีมุน
ทีมงานครับ ทีมงานนะครับ
ต้องบาย
ตัวหน้าหน้าปรับ เจียวเจียวรีบาย อ้อย เนี่ย คะแนนเต็มบันโฮม เออ ลือแต่คณะ แต่คณะเนาะ ก็ดูแต่ละคันนะ ก็รถปีที่ 2 ครับ แต่ช้างก็ปีที่ 2 ครับ อันนี้ 30 กว่าปีแล้วครับ 30 ปีแล้วนี่ เกือบ 30 แล้วครับ ส่วนตัวนี้เพิ่งเอามาเนี่ย ใหม่เหมือนกันครับ ถือว่าป้ายแดงเหมือนกันครับ <laughs> โอ้ย ยังไม่ได้ขึ้นเลย รถเกี่ยวยังไม่เคยขึ้นเลยฮะ ยังไม่ได้ขึ้นเลย ยังไม่ขึ้นเลยครับ นี่ เทรลเลอร์นี้ยังไม่ขึ้นเลยครับ ใหม่เหมือนกัน ออกเมื่อตอนสิงหาครับ ยังไม่มีใครเหยียบครับ นี่จะเป็นยางอะไรครับ รถนะครับ ก็เป็นเครื่อง JO 8C ครับตัวนี้ แต่เทอร์โบ เป็นเครื่องไทยนะครับ ตัวนี้ก็ 8E ครับ ก็ไหว้ก็ทำพิธีง่ายๆครับ ก็ไหว้ผลไม้ธรรมดาครับ ปกติแล้วก็ผูกแขนรับรถใหม่ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็ทำพิธีนะครับตามปกติครับทุกปีนะครับ ผมเคยเล่นรถ อันนี้ชุดสองแล้วครับนี่ เหมือนเป็น All New แล้ว ผมบอกเลยครับนี่คือ All New แล้ว แต่ก่อนจะมีเจ้าช้างสอง เจ้าช้างหนึ่งคัน Wi-Fi จอมพลังหนึ่งคันนะครับ ตระกูลเจ้าช้าง Wi-Fi จอมพลังก็คือเทียบรุ่นกับปลดหนี้นะฮะรุ่นกลางของเจ้าช้าง แล้วก็เทรลเลอร์จะเป็นร็อกกี้ครับ ผมบอกตรงๆครับร็อกกี้ที่เสี่ยท็อปเอาไป เคยเอาไปครับ เคยไปสีลายๆครับ สีท็อป ผมขายไปก็ผมเห็นได้ตาม YouTube ของเสี่ยท็อป ท็อปแท็บนะฮะ นั่นเป็นของผมครับ ขายไป ร็อกกี้ครับ ที่ตอนนี้น่าจะอยู่อุบลนะ ผมติดตามอยู่คันของผมนะฮะที่ขายไป ก็ขายคู่กับ Wi-Fi จอมพลังครับ ขายไปแล้วเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ผมก็ตอนนี้เป็นคันที่สามนะครับ ผมก็ซื้อมาแล้วก็ปล่อยไปนะ ก็เป็นโรโบคอปนะครับ แล้วก็สมอ ตอนนี้เป็นเมกาแล้วฮะ เป็นเมกาแล้ว ใหม่หมดเลยครับ พูดง่ายๆคือชุดใหม่เลย ผมเล่นคันนั้นชุดนั้นมาประมาณ 8 ปี 9 8 ปีนะครับ 8 ปี ก็คือ 9 ปีครับ แต่ลงเกียว 8 ปี แล้วก็ขายตอนแรกว่าก็นะครับ ขายแล้วเปลี่ยนชุดใหม่ ก็เล่นคูโบต้ามาก่อน 8 ปีนั่นอีกประมาณ 4 ปีนะครับ ก็เลยกลับมาได้เล่นคูโบต้าอีกรอบหนึ่งเนี่ย ประวัติของผมก็ประมาณนี้ฮะ ไม่มีอะไรมาก ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ เต็มที่นะฮะ ทำงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็มารีวิวให้ชมนะฮะ รีวิวให้ชมนะครับ ก็ว่าเดี๋ยวรอดูตอนเกี่ยวครับ ปีนี้ แต่ปีที่แล้วผมขับตัวนู้นนะครับ เจ้าช้าง ลูกน้องขับสองคน ทีนี้ผมจะลงมาขับคันนี้ครับ ให้ลูกน้องอีกคนหนึ่งขึ้นไปขับเจ้าช้างแทน ผมจะขับคูโบต้าครับ นะครับก็เทรลเลอร์ก็ใหม่ครับ เหมือนใหม่เลยครับ ตัวนี้ก็คือป้ายแดงสองคัน <laughs> สิงหาครับ ยังไม่ได้ใช้งานแล้วครับ ยังไม่มีใครขึ้นครับ ใหม่ครับ ใหม่ นี่ปีนี้ใหม่สองคันเลยครับ ปีนี้ครับ ใหม่สองคันนี้ ปีที่แล้วก็ใหม่สองคันนะฮะ ปีนี้มาสองคันนี้ฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ถ้าพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ